วันนี้พาเจาะลึกเจลอาบน้ำสูตรอ่อนโยนที่เขาว่าเทียบเท่าเจลล้างหน้านะคุณคุณจากแบรนด์ดัง PHYSIOGEL นะคะ ช่วยให้ผิวชุ่มชื้นช่วยฟื้นเกราะป้องกันผิวแถมในสูตรนี้เขาผสานเทคโนโลยี BioMimic มาด้วย จะอ่อนโยนกว่าสูตรอื่นมากแค่ไหนลองพาเช็คพร้อมกันในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะ พอเราได้ยินชื่อแบรนด์ PHYSIOGEL เนี่ยเราก็มักจะนึกถึงเจลล้างหน้าของเขาเนอะแต่จริงๆตอนนี้เขามีเจลอาบน้ำแล้วนะ คือเป็นสูตรเนื้อเจลให้ความอ่อนโยนคล้ายกับเจลล้างหน้าเลยคุณหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ PHYSIOGEL Daily Moisture Therapy Body Wash นะคะสูตรนี้นะคุณคุณเขามาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ช่วยเรื่องผิวอย่าง PHYSIOGEL BioMimic Technology ซึ่งเขาก็เลียนแบบชั้นไขมันของผิวเราที่มีองค์ประกอบหลักนอกจากจะเป็นไขมันแล้วก็มีน้ำด้วยนะ คือเป็นการช่วยทำให้สารทำความสะอาดผิวรวมถึง active ที่เขาใส่มาเพื่อบำรุงผิวเนี่ยค่ะซึมเข้าไปทำงานร่วมกับผิวเนี่ยได้ดีขึ้น ถ้าพูดถึงการอาบน้ำเราก็ต้องนึกถึงสารชำระล้างเนอะสารชำระล้างสูตรนี้ค่ะใช้ disodium cocoyl glutamate เขาเป็น amino acid-based surfactant นะคุณคุณก็คือเป็นอนุพันธ์ที่มาจากไขมัน แล้วก็เป็นกรดอะมิโนธรรมชาติจากมะพร้าวเขาจะมีความอ่อนโยนไม่ระคายเคืองแล้วก็ด้วยความที่เขาจะมีกรดอะมิโนชื่อว่า glutamic acid อยู่ด้วยเนี่ยนะคะจะทำให้ผิวชุ่มชื้นไม่แห้งตึงหลังอาบน้ำถือว่าเป็นสารชำระล้างตัวหนึ่งที่ได้รับการยอมรับว่าอ่อนโยนแล้วก็สามารถที่จะชำระล้างได้ดี นอกจากนี้เขายังมีสารทำความสะอาดอีกสองตัวนะคะที่เข้ามาช่วยกันก็จะมีความอ่อนโยนกับผิวเช่นกันอย่างที่เรารู้กันว่า PHYSIOGEL เนี่ยเขาจะเน้นไปที่เรื่องของการให้ความชุ่มชื้นฟื้นบำรุงผิวใช่ไหมสูตรนี้ก็ไม่พลาดนะคะใส่ active ที่ช่วยในการบำรุงมาอย่างกลีเซอรีนเนี่ยค่ะที่เป็น active ที่ให้ความชุ่มชื้นเป็นตัวที่เหมือนดูดน้ำเข้าสู่ตัวเองได้นะคะก็ทำให้ผิวดูชุ่มชื้นดูสุขภาพดีมี ceramide เอ็น พี ที่เป็นตัวมาให้ความชุ่มชื้นอีกแรงหนึ่งซึ่งตัว ceramide เองเนี่ยค่ะเขาก็จะมีส่วนช่วยในการฟื้นฟูเกราะป้องกันผิวได้ด้วยเสริมฤทธิ์ด้วย hydrogenated lecithin นะคะแล้วก็มี squalane อีกตัวหนึ่งนะคะที่มาเสริมฤทธิ์ ceramide นี่แหละในแง่ของการฟื้นฟูเกราะป้องกันผิวแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวนะคะเป็นสูตรที่มี พี เอช เป็นกรดอ่อนๆก็คือใกล้เคียงกับผิวเรานะคือ หกถึงหกจุดห้า ก็จัดว่าดีกว่าหลายๆสูตรในท้องตลาดบ้านเรานะคะเพราะว่าการที่มีค่า พี เอช ใกล้เคียงกับผิวเนี่ยค่ะจะลดการระคายเคืองได้เป็นสูตรที่ไม่มีน้ำหอมไม่มีพาราเบนนะคะตัว packaging ก็อย่างที่เห็นเลยคุณก็เป็นหัวปั๊มนะหมองชอบแบบหัวปั๊มมากกว่าหลอดบีบนะหมองว่ามันปั๊มอาบได้ง่ายสบายนะคะตัวผลิตภัณฑ์ก็เป็นเนื้อเจลใสไม่มีกลิ่นคุณคุณฟองนุ่มค่ะแบบอาบแล้วได้ feel แบบอ่อนโยนอะไม่ฟองไม่บาดผิวแล้วก็ไม่รู้สึกว่าเอียดหลังอาบนะคะก็ตามที่เขาบอกนะว่าไม่ทำร้ายเกราะป้องกันผิวผิวยังคงมีความชุ่มชื้นอยู่คือหมองว่าหมองได้กลิ่นมะพร้าวอ่อนๆด้วยนะมันไม่ใช่กลิ่นน้ำหอมเลยคุณตัวกลิ่นมะพร้าวเนี่ยก็น่าจะมาจากพวกสารชำระล้างของเขาเนอะ PHYSIOGEL เนี่ยเป็นครีมอาบน้ำที่หมองใช้มาสักพักใหญ่เลยผิวชุ่มชื้นไม่แห้งตึงหลังอาบก็ไม่มีอาการคันยุบยิบหรือว่าระคายเคืองผิวคือจริงๆเขาเป็นสูตรที่อ่อนโยนใช้ได้ทั้งครอบครัวเลยคุณใครที่ชอบมีปัญหาผิวแห้งเวลานอนจะต้องแบบเกาผิวตลอดเวลาอย่างเงี้ยนะคะแนะนำเลยนะคะ PHYSIOGEL สูตรนี้นะคะขนาด สี่ร้อยมิลลิลิตรค่ะราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท คุณคุณที่สนใจนะคะก็หาซื้อได้ทั้ง Lazada ทั้ง Shopee นะคะที่วัตสันก็มีคุณบูธหรือว่า EVEANDBOY ก็มี ปกติแล้วเจลอาบน้ำหรือว่าครีมอาบน้ำที่เรารู้สึกว่าอาบสะอาดมันจะมีปัญหาเรื่องหนึ่งก็คืออาบแล้วผิวมันเอียดผิวมันแห้งเนอะซึ่งก็อาจจะเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีเพราะเขามีการชำระล้างเอาไขมันออกไปมากเกินไปนะคะอาจทำลายเกราะป้องกันผิวได้สูตรนี้เขาใช้สารทำความสะอาดที่อ่อนโยนนะคะแล้วก็มี PHYSIOGEL BioMimic Technology อันนี้ก็มาช่วยในเรื่องของไขมันทำให้ลดการสูญเสียความชุ่มชื้นที่ผิวได้ พี เอช อยู่ที่อย่างที่บอกว่า พี เอช เป็นกรดอ่อนๆอยู่ที่ หกถึงหกจุดห้า นี้ใกล้เคียงกับผิวเป็นเรื่องที่ไม่ควรมองข้ามเพราะว่าการที่เราใช้พวกเจลอาบน้ำครีมอาบน้ำที่มีค่า พี เอช ไม่สมดุลกับผิวอนาคตผิวจะเสีย balance นะคะก็อาจจะเกิดปัญหาผิวแห้งลอกอ่ะเกราะป้องกันผิวเสียไปได้ Active ที่ใช้เขาก็ยังคงเป็นไปตามคอนเซ็ปต์ของแบรนด์นะคะก็คือเน้นให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ฟื้นฟูผิวนะมีกลีเซอรีนคุณคุณที่มองหาเจลอาบน้ำที่อ่อนโยนกับผิวนะอาบแล้วผิวไม่แห้งตึงไม่เอียดนะไม่ระคายเคืองผิวหรือใครที่มีปัญหาผิวแห้งมากๆนะคะอย่าสนใจแค่เรื่องมอยเจอไรเซอร์อย่างเดียวครีมอาบน้ำก็เป็นอีกหนึ่ง item ที่สำคัญเช่นกันใครเคยลองใช้สูตรนี้แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์เมาท์มอยกันและถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ค่ะอย่ามองก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ให้กับคนที่คุณรักฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่อง GURUCHECK วันนี้เรียมองไปแล้วนะคะ